กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ ผมสมคิดเชื้อคงกรรมาธิการ ก็ ผมสงวนความเห็นไว้ในมาตราที่ 6 เนื่องจากไม่เห็นด้วยในหลายรายการ ซึ่งในมาตรา 6 นี้ รายการที่ 4 ซึ่งหลายท่านก็ได้อภิปราย แล้วก็ พยายามจะบอกว่า ค่าใช้จ่ายใน การบรรเทาแก้ปัญหาเกี่ยวกับโควิดนั้น 40,325 ล้านกว่าๆนั้นนะซึ่งผมไม่เห็นด้วยที่จะเอามาใส่รายการนี้แต่ต้น ในวาระรับหลักการหลายท่านก็ได้อภิปรายเรื่องนี้ เพราะว่าหนึ่งในโครงการ เงินกู้ของกระทรวงสาธารณสุขก็ได้รับงบตรงนี้ไป ก็รับไป 40,000 กว่าล้านเหมือนกัน แต่ว่าเวลาไปจัดอะไรต่างๆเนี่ยรายละเอียดในกรรมาธิการ 1.9 ล้านล้าน ก็ยังไม่ทราบรายละเอียดที่ชัดเจน เรื่องงบกลางนี่นะครับ การใช้จ่ายต่างๆนั้นเป็นอำนาจที่นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี ซึ่งบางเรื่องเนี่ยการจ่ายเงินอาจจะใช้อำนาจนายกอย่างเดียว ค่าใช้จ่ายอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเอง ก็สงสัย แล้วก็พยายามจะ ทักท้วงอยู่บางเรื่องว่า กรณีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเงินทดลองสำรองข้าราชการกรณีฉุกเฉิน ซึ่งปีที่แล้วตั้งไว้ 3,000 ล้าน แต่ปีนี้โผล่มา 6,000 ล้านเลยครับ ก็แปลว่าเข้าใจว่าเงินตรงนี้ไปอยู่ในจังหวัดหรือเปล่า เฉลี่ยแล้วจังหวัดละประมาณ 80 ล้าน เดิมทีนะมีประมาณ 50 ล้าน ขึ้นมาเท่าตัว และขึ้นอย่างนี้นะการดำเนินการต่างๆเนี่ยข้าราชการส่วนไหนจะรับผิดชอบ เพราะว่าเพิ่มมาโดยตรงเพิ่มมามาก อันนี้ผมไม่เห็นด้วยครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ของกระทรวงสาธารณสุขที่เวลาไปจัดนี่นะครับอย่างเรื่องงบโควิดเนี่ยอยู่ๆก็บอกว่าจะให้อสม 2,000 บาท เอาจริงเข้าอสมก็ไม่ได้ให้หรอกครับ จัดไปเที่ยว ซึ่งหลักการอย่างนี้ก็ไม่รู้ใครคิด ความจริงก็ให้เงินสดเข้าไปเลยก็สิ้นเรื่อง ก็จะได้ไปใช้จ่ายอย่างอื่น เอาเงินแล้วขึ้นรถทัวร์ไปเที่ยวเสียเงินเพิ่มอีก อาจจะบอกว่าสนับสนุนการท่องเที่ยวก็พอฟังได้ แต่มันคงไม่ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องหนึ่งก็คือว่างบรายจ่ายประจำที่เพื่อนสมาชิกได้พูดไปล่วงหน้าแล้วว่า มันมีจำนวนมาก ท่านก็พยายามอธิบายว่า งบจ่ายประจำฝ่ายราชการต่างๆมันเยอะ ขออภัยที่เอ่ยนามท่านสิริกัญญาตันสกุลก็ได้พูดไปแล้ว งบจ่ายประจำในปี 63 มันก็เยอะจริงๆฮะ รายจ่ายประจำ 2.5 กว่าล้านล้านนะฮะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 76.5% ทั้งๆที่เงินจ่ายลงทุนก็แค่ 600,000 กว่าล้าน อยู่ที่ 20.5 ก็ทำให้มันเหมือนว่าเอาให้มันครบในพรบเรื่องวินัยการเงินการคลังเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นรายจ่ายประจำมันมากขึ้นทุกปี ก็ตีนะเมื่อสักอาทิตย์สองอาทิตย์นายกรัฐมนตรีพยายามอธิบายว่าจะลดรายจ่ายประจำ ซึ่งนานๆพูดที เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มันจะเป็นตัวสกัดกั้นในการพัฒนาประเทศอย่างแรง เรื่องนี้นะครับเรายกตัวอย่างง่ายๆว่ากรณีค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลปีที่แล้ว 71,200 ล้านปีนี้ 74,000 สำหรับดูแลคน6ล้านคนก็ไม่ได้ผิดนะข้าราชการประจำประมาณและญาติประมาณ6ล้านคน ได้รับการดูแลค่ารักษาพยาบาลเฉลี่ยเกือบ 13,000 บาท เฉลี่ยนะ ก็ไม่ใช่ความผิดข้าราชการเขาที่เราดูแลแต่เวลาจะดูแลคน48ล้านคนในโครงการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ดันดูแลแค่ 3,000 บาท 2,900 บาท จาก48ล้านคนนะดูแลแค่นี้ ก็นี่คือการเหลื่อมล้ำในการจัดงบอย่างเห็นได้ชัด ผมไม่เห็นด้วยเรื่องนี้แต่ไม่ได้แปลว่าจะต้องไปตัดงบของฝ่ายราชการไม่ใช่ความผิดเขา ก็ต้องดูแลเขาเหมือนท่านสุทินคลังแสงบอกว่าอยู่ๆก็บอกว่าท่านจะไปลดบำนาญข้าราชการซึ่งมันไม่จริง ก็มีข่าวแบบนี้ออกมาเพราะฉะนั้นผมไม่เห็นด้วยในหลักการนี้เลยนะครับว่าอย่างน้อยๆในเงินกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยน่าจะเพิ่มให้เขาบ้างเพราะทุกอย่างโรงพยาบาลนี่ขาดทุน พอขาดทุนเสร็จก็มาเดือดร้อนรัฐบาลนี่แหละจ่ายให้ปีละ 5,000 ล้าน 6,000 ล้านแล้ววันนี้ก็อยู่ๆรัฐบาลก็ประกาศที่จะ บรรจุข้าราชการกระทรวงสาธารณสุข 4,000 กว่าล้านพอบรรจุแล้วไม่มีเงินนะ ไม่มีเงินเลยปรากฏว่าขอมาในกรรมาธิการโชคดีนะคณะกรรมาธิการก็ตัดไปให้ 5,327 ล้าน เพื่อเป็น เงินเดือนประจำไม่งั้นก็จะต้องไปเบียดบังเงินนอกงบประมาณเงินบำรุงโรงพยาบาลซึ่งบางแห่งก็มีมากบางแห่งก็ไม่มีเพราะนั้นเรื่องงบประจำเหล่านี้ ถ้าไม่ลดลงผมก็เคยพูดในกรรมาธิการหลายครั้งว่าเวลาพวกเราไปพิจารณางบประมาณเนี่ยมันเหมือนเราไปพิจารณาเงินเดือนข้าราชการ มันไม่มีอะไรจะเหลือให้ดูเลยบางเรื่องเนี่ยนะครับเพราะนั้นก็กราบเรียน เพื่อนสมาชิกว่า ในกรรมาธิการในกลุ่มเสียงข้างน้อยเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยที่จะจัดตั้งงบประมาณลักษณะแบบนี้จึงเรียนมาท่านประธานเพื่อความทราบเพื่อความเข้าใจครับขอบพระคุณครับ